สวัสดีครับก็อยู่เกม Roblox Map Bathroom Attack นะครับ ผมท็อปช็อตแห่ง Channel G2G Gaming TV ก็จะพามาดูอัปเดตใหม่ G Square DJ Skibidi Toilet 3.0 มาแล้วนะครับ แล้วก็ตามด้วยอัปเกรด Scientist 3.1 และก็ Super Titan TV Man ก็สามารถ Evolution ได้แล้วนะครับ วิธีหาไอเทม Evolution ง่ายมากนะครับ ลง boss mode เมื่อลง boss mode ได้ไอเทมครบก็สามารถ Evo ได้เลยนะครับ Evo Level 1 จะใช้เพียงแค่ 5 ชิ้นเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวจักรนอฟเอสโทผมยังรีวิวไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวยังไม่มีนะ ขอเก็บสะสมหินหมี เอ้ย หินหมีถูกละ หินหมีสีชมพูไม่ใช่สีชมพูนะครับ หินหมีสีเขียวให้ครบก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปแลกมานะ มาเมื่อได้ Super Titan TV Man 2.2 มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวตัวนี้ด้วยนะ ผมชอบมากเลย skill Evolution ของเขา มันเหมือนกับ map Skibidi Toilet Battle นะครับ โอ้โห <laughs> เพียงแค่มันลักษณะเหมือนฟันแนวราบแค่นั้นเองครับ อ่ะ ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวผมจะอธิบายวิธีหาตัวต่างๆ ที่อัปเดตเข้ามาล่าสุดไม่ว่าจะเป็นตะลุง Scientist เวอร์ชันไหนเนาะแบบนี้ 3.0 มั้ง แล้วก็ DJ Skibidi Toilet เวอร์ชัน2.0 หรือเปล่า เอ๊ะ ถ้าพูดผิดขออภัยนะครับ เอาเป็นง่ายๆ ตัวใหม่ 2 ตัวนี่แหละ วิธีหาง่ายมากครับ เพียงแค่เราจะต้องลงไปเล่นโหมดต่างๆนะครับ โหมดที่เล่นง่ายที่สุดเลย normal โหมดปกตินะครับ แต่ hard mode ผมแนะนำ hard mode นะครับ ให้ลงกับผู้เล่นอื่น เพราะว่ามันจะ drop ไอเทมทีวีสีน้อยๆ แบบนี้นะครับ drop ให้เยอะมาก แล้วถ้าเราได้ไอเทมกิจกรรมครบแล้ว แล้วก็นำไปแลกแล้วนะครับ ไอเทมต่อไปที่จำเป็นต้องแลกเลย ของมันต้องมีก็คือ diamond โอ้ยเพชรหิน สีฟ้า <laughs> ไม่รู้จะเรียกยังไงอะผมขอเรียกว่าหินสีฟ้าหมีตัวนี้นะครับ แนะนำเลยต้องแลกมาครับ เพราะว่าเป็นไอเทมที่เราจะต้องใช้อัปเกรดพวกตัวละครที่เราจะเป็นตัวนั้นๆนะครับ เช่น Super Titan TV Man 2.0 ใช้อัปเกรดเลเวล 5 ไป 6 2,700 โคตรเยอะเลยกว่าผมจะสะสมได้ <laughs> นี่แหละครับ จึงเป็นสิ่งที่มันจำเป็นอย่างมากเลยส่วนตัวอื่น เดี๋ยวผมค่อยอัปเกรดนะ เนื่องจากหินเหลือแค่ 600 นะครับ มาต่อไปจะพาไปดูตาลุง Scientist ฮีโร่หรือ unit ไอเทมแปลงร่างตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาครับว่ามี skill อะไรบ้าง โอ้โห <laughs> จุดขายของเขาคือยิงไกลหรือ skill ปล่อยลำแสงเลเซอร์นั่นเองครับโอ้โหถือว่าไกลนะมา เดี๋ยวจะไปสาธิตให้ดูนะครับว่าถ้าเราลงต่อสู้ในสนามรบในโหมดปกติระดับปานกลางมันจะเป็นยังไง พลังคืนเตาเอ้ยไม่ใช่คนละ map <laughs> นี่ปล่อยลำแสงเลเซอร์โคตรไกลเลยครับไกลไกลมากใช้ได้ใช้ได้ครับโอ้ยสำหรับคนที่ขี้เกียจปะทะนะครับ ไม่อยากตีระยะประชิด unit ตัวนี้ก็ skill ค่อนข้างไกลนะครับมา skill ต่อไป skill ปล่อยอะไรดิ ปล่อยลำแสงสีแดงอำมหิตรอบตัวนะครับ damage ไม่รู้เท่าไหร่ อาจจะไม่แรงมากนะครับเพราะว่าตะลุงไซทิตที่ผมสาธิตหรือรีวิวให้นี่แค่เลเวล1เท่านั้นนะครับไม่ได้อัปเกรดอะไรเป็นพิเศษนะเห็นไหมนี่แหละโอ้โหโอเคถือว่าใช้ได้ละต่อไปเจอ G Square DJ Skibidi Toilet 3.0 หน่อยนะครับว่าโหดไหมโอ้โห มันเท่อยู่นี่เขามาพร้อมกับเสียงเพลงแบบนี้ อู้ใช้ได้ใช้ได้โอ้ข้อดีของเขาคือบิน <laughs> ไม่ลอยอยู่กับพื้นเวลาจะบอกทำไมโอ้มีคนใช้ด้วยครับนี่เห็นไหม skill ที่2เป็นการเหมือนปล่อยคลื่นลูกพลังที่แบบเราเล็งไปตรงจุดไหนมันก็จะไปตรงจุดนั้นนะครับนี่เข้าทางกับสายขี้เกียจตีเลยตัวนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับเหมือนตาลุงแซนที่เลยแต่ DJ Skibidi Toilet ตัวนี้ เขาจะ skill ยิงไกลทั้งนั้นนะครับ2 skill เนี่ยนี่แหละประมาณนี้แหละนอกนั้นก็เป็น skill หรือประเภทที่เราใช้อาวุธระยะประชิดเขาเรียกอะไรในแบบนี้คือมาลีนะครับมาลีไม่ใช่มาลีสวยมากนะมาลี <laughs> อาวุธระยะประชิดก็คือถ้าเรากดเลข1มันก็จะเป็นอาวุธระยะประชิดของที่เราเลือกใช้นะครับส่วนถ้ากดเลข2มันก็เป็นพวกอาวุธปืนนะครับเนี่ยนะครับมาต่อไปเจอพลัง Super Titan TV Man 2.0 เวอร์ชัน Evolution หน่อยครับโอ้ยจะยาวไปไหน ดู skill แรกเลยนะครับ เหมือนที่ใช้ไปเมื่อกี้ลักษณะเหมือนปล่อยปานดาบทั่ว map เลยนะครับคล้ายๆกับ map Skibidi Toilet Battle นั่นเองนะครับ Battle เนี่ยจะเป็นลักษณะฟาดแนวตั้งส่วน map นี้เป็นลักษณะฟาดทั่ว map แนวนอนแค่นั้นเองครับโอ้โหเท่อยู่นะ แต่ก่อนอื่นผมขอออกจาก map ก่อนนะครับเพราะดันทะลึ่งไปเก็บ item แปลงร่างเป็นทีวีเวอร์ชั่นไหนไม่รู้นะครับทำให้สาธิต skill ไม่ได้ครับโทษทีนะครับโอ้ยเห็นไหมล่ะ เลยแบบต้องเข้า map ใหม่เลย มาดูกันต่อนะครับโอ้ยเมื่อกี้มันเป็นไททันเวอร์ชั่นไหนไม่แน่ใจนะครับผมก็ลืมดันแบบพุ่งเร็วจัดมาคราวนี้มาดู skill Evolution ของ Super Titan TV Man 2.2 นะครับว่าเป็นยังไง ตามภาพเลยครับ ฟันทั่ว map ทั่ว map จริงประมาณกี่วิ น่าจะประมาณไม่เกิน 10 วินะครับเห็นไหมถือว่าใช้ได้เลยเท่นะ เพราะเท่อย่างนี้แหละครับ ผมก็เลยอัปเกรดไปถึงเลเวล 5 เลย อัปเกรดตัวละครของ Super Titan TV Man 2.2 นะครับ ส่วน skill อื่น น้องๆก็น่าจะรู้แล้วครับ เพราะว่านี่ครับ skill ขโมยปืนของเอสโทมานั่นเองครับ ตัดแขนเขามา <laughs> แล้วเอามาเป็นแขนของตัวเอง เนื่องจากแขนของตัวเองขาดไปนั่นเองนะครับ เห็นไหมก็เป็นลักษณะแบบยิงไปข้างหน้านะครับ ถือว่า ค่อนข้างดีสำหรับสายที่ไม่อยากตีระยะประชิดนะครับ ก็ใช้ skill ยิงปืนอันนี้ก็ได้นะครับเนี่ยประมาณนี้แหละ ส่วนอีก skill หนึ่งเป็นลักษณะปล่อยปานดาบพุ่งไปข้างหน้าแบบนี้ครับอุ้ยเท่อยู่นะ ได้ จุดเด่นของเขาคือความเร็วนั่นเองครับ นี่แหละครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดเลย Super Titan TV Man 2.2 สามารถ Evolution ได้แล้วนะครับ รวมทั้ง Juggernaut Astro Skibidi Toilet ใช่หรือเปล่า ก็สามารถ Evolution ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนั้นผมยังไม่มีนะ ไว้ให้มีก่อน เดี๋ยวผมจะไป Evolution ให้ดูนะครับ ส่วนการ Evolution นั้น Evo แบบไหนง่ายมากเลยครับ เพียงแค่เราลงเล่นใน Boss Mode แล้วได้กล่องหัวกะโหลกมากล่องจากบอสนะครับ เมื่อได้กล่องมาเยอะๆแล้ว น้องก็ให้เปิดกล่องแล้วก็ลุ้นเอานะครับว่าจะได้ไอเทม Evolution ไหม ถ้าได้ไอเทม Evolution ตามที่เราต้องการ เช่น น้องมี Super Titan TV Man 2.2 แล้วก็ได้ไอเทม Evolution ของ Titan Super TV Man 2.2 ด้วย น้องก็ ไปปลดล็อก skill Evolution ของ Titan TV Man 2.2 ได้เลยครับ นี่แหละครับที่อัปเดตมาใหม่ล่าสุด ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ